สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ ที่นัดล่าสุดนั้นแหมเกิดความพ่ายแพ้ขึ้นซะแล้ว หลังจากที่ 3 นัดแรกครับ เก็บชัยชนะมาได้ 3 นัดรวด แถมยังเป็นทีมที่ยังไม่เสียประตู ก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนขณะที่ใครหลายคนที่เข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราก่อนครับ วันนี้ครับทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นเปิดรังแอนฟิลด์ครับต้อนรับการเยือนของทีมเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ 11 ผู้เล่นตัวจริงคือ 11 ผู้เล่นตัวนี้แหละที่เราคาดกันว่าจะเป็นชุดหลักของทีมไปยาวๆ หลังจากที่นัดแรกครับวันเปิดประเดิมสนามแล้วเจอกับอิปสวิชมีการเปลี่ยนแปลง1ตำแหน่งครับนั่นก็คือเปลี่ยนจากจาเรลคอนซ่ามาเป็นอิบราฮิมาโกนาเต้จากวันนั้นถึงวันนี้นี่คือ 11 ตัวที่ลงกรำศึกมา 3 นัด อาจจะดูไม่ยาวนานครับ แต่บางคนบอกว่าเหตุผลที่ลิเวอร์พูลแพ้วันนี้ เพราะว่าอาร์เนอร์สล็อตไม่ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงผู้เล่น ไม่ยอมที่จะ rotation พอพ่ายแพ้มันก็เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้นะ เป็นเรื่องแบบคือเก่งหลังเกมนะนี่เป็นเรื่องปกติของอะไรมากมายบนโลกใบนี้ อย่างเช่นเขาก็ยกเหตุผลมาครับว่า 11 ตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูลชุดนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เป็นนักเตะแกนหลักของทีมชาติทั้งสิ้นนะอลิสันเบเกอร์นะครับเฝ้าเสาให้กับทีมชาติบราซิลมา 2 นัดเต็มๆ ในเกมคัดบอลโลก แบ็กซ้ายแอนดรูโรเบิร์ตสันกับแบ็กขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยลงเล่นมา 2 เกมเต็มๆ เช่นเดียวกันกับเวอร์จิลฟันไดในขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้ครับก็เล่นในนัดที่แพ้อิตาลีมา1-3 แล้วโดนกล่าวหาว่านี่คือจุดบอดของทีมชาติฝรั่งเศสก็นัด 2 ก็เลยได้พัก ส่วนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ครับลงตัวจริงกับอาร์เจนตินา1นัดเต็มๆครับนัดที่ 2 นี่ลงครึ่งชั่วโมงกราเฟนแบก180 นาทีกับ 2 นัดเต็มๆ เช่นเดียวกับโดมินิกโซบอสไลหลุยดีอาร์ตคนที่ดูจะเล่นน้อยหน่อยก็ดิโก้โชต้าครับลงเล่นท้ายเกมในวันที่เจอกับโปรตุเกสเรียกได้ว่านี่คือฝั่งตัวจริงนะครับส่วนตัวสำรองโคดี้กักโปคอสตัสซิมิกาสก็เล่นทีมชาติตัวเองมาเหมือนกันเรียกว่านักเตะของลิเวอร์พูลเนี่ยมีความเหนื่อยล้าติดตัวมานี่คือเหตุผลหนึ่งที่แฟนบอลส่วนใหญ่บอกว่าเพราะอย่างนี้หรือเปล่า ลิเวอร์พูลในวันนี้เลยไม่สามารถเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ ส่วนหนึ่งก็ต้องชื่นชมนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับที่วันนี้เล่นเกมรับอย่างมีระเบียบวินัยมากๆแถมการเล่นเกมรับของนอตติงแฮมฟอเรสต์ไม่ได้มาเพื่อ เตะบอล ได้บอลดักบอลได้เตะทิ้งได้บอลซัดตุ้มซัดออกอย่างนี้เป็นการสู้กันแบบตัวต่อตัวเลยครับไล่บี้ฝั่งลิเวอร์พูล press มาฝั่งฟอเรสต์ press กลับข้อดีที่เห็นในวันนี้คือฟอเรสต์ press หนักหน่วงแล้วที่สำคัญมันแม่นซะด้วย สู้ได้แบบเต็มที่ ครึ่งแรกเนี่ยหากดูเฉพาะสถิติเนี่ยมันดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลนั้นดีกว่าเพราะว่าสถิติการครองบอลเนี่ยเหนือกว่าอยู่แล้วครับ 65% ต่อ 34 โอกาสยิงเข้ากรอบ 6 ครั้งมีโอกาสยิง 6 ครั้งเข้ากรอบ 2 ครั้งขออภัยในขณะที่ฟอเรสต์เนี่ยไม่มีเลยเกมลิเวอร์พูลเนี่ยเหนือกว่าเพียงแต่ว่ามันยังไม่มีประตูเกิดขึ้นครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันของ 2 ทีมนี้นั่นคือฝั่งฟอเรสต์ครับ เห็นโอกาสครับทั้งๆที่ตัวเองนะเป็นทีมที่ไม่มีโอกาสยิงเลยนะแต่เห็นโอกาสที่จะเอาชนะแล้วเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยลูกทีมนั้นสู้ได้มั่นใจลึกๆเลยครับจากแผนการเล่นเดิมก็คือ 4-5-1 นั่นคือรับเต็มที่ครับแต่ว่าตัวกองกลางของฟอเรสต์เนี่ยใช้เป็นกองกลางประเภทที่จอมพลังไล่บทอัดทุกคนได้อย่างเต็มที่ไม่ส่งปีกลงมาเลยครับส่งแต่ตัวที่สามารถครองบอลคลึงบอลได้เข้าอัดขยันมุ่งมั่นอะไรแบบนี้แต่พอครึ่งหลังครับเห็นวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลแล้วมีสู้ครับ ฝั่งฟอเรสต์สู้มากกว่าแค่จะตั้งรับอย่างเดียวมีการปล่อยคาลัมฮัตสันโอดอยลงมาแม้กระทั่งแอนโทนีเอลังกา เรียกว่าเหมือนเก็บทีเด็ดเอาไว้เพื่อแลกกับลิเวอร์พูลเลยเหมือนรู้ครับว่าจะสู้ได้ จริงๆแล้วการเล่นแบบนี้เป็นการเล่นที่เสี่ยงซึ่งผมเชื่อว่า ฝั่งนูโน่เนี่ยแกรู้อยู่แล้วรู้ว่าเสี่ยงแต่แกก็ขอลองสักหน่อยในขณะที่ลูกทีมของอาร์เน่ครับนัดแรกที่เจอกับอิปสวิชก็เจอแบบนี้เลยครับเจออิปสวิชเข้า press หนักๆกดหนักๆแบบนี้แต่ว่าอิปสวิชนั้นไปหมดในครึ่งหลังเช่นเดียวกับอีก2นัดที่ผ่านมาที่ลิเวอร์พูลชนะครับเป็นการเล่นเบาๆไม่เชิงว่าเบาเนาะเล่นเข้มข้นแล้วแหละในครึ่งแรกแต่ครึ่งหลังจะเข้มข้นหนักกว่า 1 2 3 1 2 3 ทำได้เหมือนกันหมดครับนัดแรกนะแก้เกมปุ๊บได้ประตูนัด2ได้ประตูนำก่อนแล้วแก้เกมเปลี่ยนตัวนัด3เหมือนกันครับได้ประตูนำปุ๊บครึ่งหลังเปลี่ยนตัวทดสอบนักเตะลงไปเอานักเตะใหม่ๆที่ยังไม่โอเคยังไม่ชินกับระบบนี้ลงมาเล่นบ้างแต่ความแตกต่างนัดนี้ครับลิเวอร์พูลเปลี่ยนตัวโดยที่สถานการณ์ไม่เหมือนกัน สถานการณ์ที่ผ่านมาคือนำแล้วอย่างน้อย2ลูกด้วยซ้ำและคนที่เปลี่ยนมาที่เหลือคือลงมาเพื่อเปลี่ยนจังหวะเกม มาดูวิธีการเล่นใหม่แต่วันนี้ครับในขณะที่ลิเวอร์พูลนั้นบี้ในแดนกลาง กันมาแบบสนุกสนุกสู้กันอย่างสูสีสุดท้ายมาโดนทีเด็ดของ2ปีกที่นูโน่ส่งลงมาคือเอลังกากับฮัสสันโอดอยครับ ฮัสสันโอดอยยิงเข้าไปนะก็ต้องชื่นชมด้วยว่ายิงแบบนั้นอีกกี่ครั้งก็อาจจะไม่เข้าก็ได้แต่วันนี้มันเป็นวันของฟอเรสต์จริงๆก็ยิงเข้าไปสถานการณ์มันก็บีบให้ลิเวอร์พูลต้องรีบที่จะได้ประตูตีเสมอตัวที่ถูกเปลี่ยนลงมาครับส่งคอนเนอร์แบดลี่ลงมาส่งดาวินนูนเยสลงมาซึ่งจริงๆแล้วเปลี่ยนลงมาก่อนที่จะเสียประตูด้วยซ้ำนะครับเป็นการแบบชิงไหวชิงพริบกันในจังหวะการเข้าทำนะตั้งแต่เริ่มต้นแล้วแหละแต่พอเสียประตูปุ๊บแก้อีกเปลี่ยนแผนอีกครั้งหนึ่งส่งคอตตาซิมิกาลงมาแทนโรเบิร์ตสันส่งเคอร์ติสโจลงมาแทนโกนาเต้เรียกว่าเปิดเกมรุกเต็มที่สำหรับลิเวอร์พูล เหลือ 3 เซนเตอร์ในแบบที่เป็นเซนเตอร์ตัวจริงตัวเดียวอย่างเวอร์จิลฟันไดครับขนาบด้วยคอตตาซิมิการ์ดแล้วก็คอนเนอร์แบดลีย์ดันเทนอเล็กซานเดอร์อาโนไปเล่นตรงกลางกับอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์ไปเล่นตรงกลางคู่กับไรอันกราเฟนแบร์กแล้วก็เคอร์ติสโจนใช้มิติในเกมแดนกลางให้มากขึ้นครับแต่แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับลิเวอร์พูลในเกมนี้ก็คือความผิดพลาดในการจ่ายบอลครับวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อาร์เน่แกเคยพูดเอาไว้นับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันที่2วันที่ชนะแมนยูมาถึงนั้นเนี่ยวันนี้แกแพ้ทุกอย่างตามที่แกเคยพูดไว้หมดเลยเราจะชนะได้ไงถ้าเราแพ้ในการดวลต่อตัวต่อตัว วันนี้การดวลตัวต่อตัวกับฟอเรสต์แพ้เกือบทั้งหมดไรอันเยสเด่นมาก แบ็กซ้าย โมเรโนก็เอาซาร่าแบบอยู่หมัดเลยนะครับอเล็กซ์โมเรโนคือหลายๆตัวในแดนกลางคือ จังหวะ2เก็บได้หมดดักบอลได้บี้บอลได้บอลหลุดออกมาบอลมาเข้าทางเนี่ย เป็นการเก็บตกของฟอเรสต์เก็บกินได้หมดเลยนี่คือการชนะแบบตัวต่อตัว 2 โดน press กลายเป็นว่าฝั่งผู้เล่นของฟอเรสต์เนี่ย press ใส่ลิเวอร์พูลได้แบบสูสีเลยนะสูสีในแบบที่เรียกว่าชนะด้วยครองบอลไม่ได้ ครองบอลน่ะสู้ลิเวอร์พูลไม่ได้เลยครับซึ่งแตกต่างกันถ้านับย้อนหลังในวันที่ลิเวอร์พูลเอาชนะแมนยูวันนั้นลิเวอร์พูลก็ครองบอลได้น้อยแบบนี้แหละ อันนี้มันเหมือนหนามยอกเอาหนามบ่งนะฟอเรสต์ใช้วิธีเดียวกันครับเป็นการตั้งรับแล้วโต้กลับบ้างแล้วทำได้ดีในเกมนี้บางคนบอกว่าแพ้แบบแพ้ภัยตัวเองเพราะว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนจังหวะเกมที่ไหลลื่นมาตลอด3นัดให้เป็นจังหวะที่เร่งเร็วขึ้นพอแพ้เนี่ยต้องโดนวิจารณ์อยู่แล้วครับแฟนบอลต้องออกมาบอกว่าคิดถึงฟุตบอลแบบเจอร์เก้นคล็อปยังมีจังหวะจากคนสนุกสนุกบ้างแต่อาร์เนอร์เนี่ยแกไปแบบไหลๆลื่นๆไปพอวันที่มันไม่ได้นอกจากจะไม่ไหลลื่นแล้วครับยังมีความผิดพลาดจากการจ่ายฟุตบอลของนักเตะเองเทรนต์ฟันไดที่เคยจ่ายแม่นๆวันนี้จ่ายแล้วต้องลุ้นครับเดี๋ยวสะดุดเดี๋ยวติดฝั่งซาร่าที่เคยเฉิดฉายมาตลอด3เกมครับพอวันนี้ซาร่าเปลี่ยนจากความยอดเยี่ยมกลายเป็นย่ำแย่หลายคนออกมาบอกเลยครับว่าไม่ต้องต่อสัญญาแล้วแหละ ขนาดนั้นเลยทีเดียวนะแต่อย่าลืมว่านี่คือความพ่ายแพ้นัดแรกของฤดูกาลครับ ความไม่แพ้ก็เป็นบทเรียนต่อไปฟันได้ออกมากระตุ้นเพื่อนร่วมทีมว่าหลังจากนี้ต้องรีบกลับมาให้ไวในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกว่ากันว่าหลังจากนี้แหละครับจะมีการ rotation แล้วนี่คือสิ่งที่อาร์เนอร์พูดไว้ครับว่าอย่าเพิ่งรีบดีใจครับและความจริงก็ปรากฏแล้วครับว่าทีมที่เขาเจอเนี่ยในพรีเมียร์ลีกมันเข้มข้นกว่าในลีกดัตช์แน่นอน ส่วนเพื่อนๆพี่ๆชาวเดอะค็อปคิดเห็นอย่างไรครับ หลายคนอาจจะกำลังหัวเสียนะครับแต่เรามาดูวิธีการแก้เกมของบอสคนใหม่รายนี้แล้วกัน วิธีวันที่ทีมชนะก็ยังดีใจร่วมกันครับส่วนวันที่ทีมพ่ายแพ้ก็เอาใจช่วยแล้วกันเนาะฝากคอมเมนต์กันเข้ามาครับส่งความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยนะแล้วก็ถ้ามันไม่จุใจเดี๋ยวไปคุยกันต่อครับไลฟ์สดคืนนี้ 1 ทุ่มครึ่งคลิปนี้ประมาณนี้ครับเรื่องราวความพ่ายแพ้คารังแอนฟิลด์ของหงแดงลิเวอร์พูลจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ